การกับทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดอยู่แล้วนะคะ เราพยายามนำเสนอ ในหลาย ๆ มิติของเรื่องของการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมกีฬา แล้วเมืองจันทร์ก็คือกำลังจะเป็นเมืองกีฬาใช่ไหมคะ แล้วก็ในในส่วนที่เป็นว่าวนี่เพิ่งเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเมื่อสองครั้งเองนะคะ ที่เป็นว่าวดุยดุยแล้วก็เสียงมันค่อนข้างเพราะแล้ว ยิ่งยินดีไปกว่านั้นก็คือเราได้รางวัลใช่ไหมคะได้รับได้รับขึ้นทะเบียนเป็นเป็น เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะแล้วว่าว่าในระดับท้องถิ่นเพื่อก้าวไปสู่ระดับจังหวัด แล้วก็ในอนาคตเราอาจจะไปสู่ในระดับประเทศ เราอาจจะเป็นเป็นศูนย์กลางก็ได้ในเรื่องของการทำว่าวหรือการแข่งขันว่าวในอนาคต แล้วก็ส่วนที่จะผลักดันต่อไปก็คือ ในเรื่องของการส่งเสริมให้ให้กีฬาเรื่องว่าวเนี่ยนอกจากจะเป็นของท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองจันทร์แล้วเนี่ยมันก็จะอาจจะต้องผนวกกับหลาย ๆ จังหวัดที่มีว่าวจุฬาใช่ไหมคะว่าวปักเป้า คือมันอาจจะมาแข่งขันที่บ้านเราก็ได้ค่ะแล้วก็เมืองเมืองจันทร์เป็นเมืองที่มีศักยภาพรองรับนักท่องเที่ยวได้อยู่แล้ว แล้วก็ด้านกีฬานี่เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราชูอยู่แล้ว ยิ่งผลักดันได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราก็จะพยายามส่งเสริมให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ ดีใจที่ที่ที่ได้มีเหมือนสินค้าใหม่สำหรับการนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงที่จัดคือ สิบสอง ถึง สิบสาม ป่ะคะ ในช่วงธันวาคมนี้ค่ะ ก็เป็นช่วงที่ เราพยายามดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยหลาย ๆ กิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในใน ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมในเชิงของการตลาดนะคะ การโฆษณาประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้ ดึงให้คนเข้ามาในเมืองจันทร์แล้วก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เสริมให้กับ นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับก็อาจจะเป็นใหม่นะ